สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้มาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะคะพี่ๆ วันนี้หนูมีพระบ้านนะคะ มาแบ่งปันทั้งหมด ยี่สิบสาม รายการนะคะ เดี๋ยวหนูจะลองจะลงกล้องให้ชมนะคะพี่ตั้งแต่รายการที่หนึ่งจนถึงรายการที่ ยี่สิบสาม เลยนะคะ อยู่รับชมไปพร้อมๆกับหนูเลยนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะ ให้แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับไว้ใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่สี่ รายการที่ห้า รายการที่หกนะคะ หรือจะเป็นรายการที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะคะ พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ สนใจรายการไหนนะคะ ให้โทรเข้ามาสอบถามนะคะ สายด่วนนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ค่ะ หรือว่าจะแอดไลน์มาได้เลยนะคะพี่ๆ เดี๋ยวหนูจะขึ้นไว้ให้บนหน้าจอนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตแจ้งกติกาให้พี่ๆ ทราบกันนะคะ เวลาคุณพี่นะคะ ถูกใจรายการไหนนะคะ หนูจะยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นถ้าพี่ๆถูกใจรายการที่หก อยากปิดหมายเลขที่หกนะคะ เป็นหลวง เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะพี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลขที่หก รายการที่หกนะคะ อี พี ที่สองได้เลยนะคะพี่ๆ หนูก็จะปิดการขายองค์นี้จัดส่งองค์นี้ให้กับพี่ๆเลยนะคะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะพี่ๆ หนูถ่ายจากกล้องสดเลยค่ะ หรือถ้าพี่ๆนะคะถูกใจนะคะ ถูกใจหมายเลข อ่า หมายเลขที่สิบเก้านะคะ พี่ๆถูกใจหมายเลขที่สิบเก้า พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลขที่สิบเก้า อี พี ที่สองได้เลยนะคะ หนูก็จะปิดการขายองค์นี้ให้กับพี่ๆเลยนะคะ เป็นหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ รุ่นหนึ่งร้อยปีนะคะพี่ นี่นะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวมารับชมกันตั้งแต่รายการที่หนึ่งกันเลยนะคะพี่ รายการที่หนึ่งนะคะ มากันที่เป็น เต่านะคะ เต่าหลวงพ่อหลิวนะคะ รุ่นรวมพุทธคุณนะคะ วัดไซทองพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรีนะคะพี่ มาพร้อมกล่องเก่าเดิมจากวัดนะคะ เต่าหลวงปู่หลิวนะคะ มาชมองค์พระกันค่ะพี่ๆ องค์นี้นะคะ สวยสดงดงามนะคะ รุ่นพุทธคุณนะคะ เต่าพ่อหลิวนะคะ เหรียญงดงามมากค่ะ ลายเส้นคมชัดนะคะพี่ นี่นะคะ รุ่นนี้หายากมากๆค่ะ ดูให้ชอบให้ถูกใจนะคะ จัดส่งฟรี จัดส่งครบทุกบ้านค่ะพี่ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ราคานี้ไม่บวกเพิ่มเลยนะคะ หนูขออนุญาตเปิดนะคะพี่ๆ รายการนี้หนูขออนุญาตเปิดแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะพี่ เดี๋ยวหนูให้ชมด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะพี่ๆ รายการที่หนึ่งนี้นะคะ เต่าพ่อหลิวนะคะ วัดไซทองนะคะ แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ มาพร้อมกล่องเก่าเดิมจากวัดนะคะ ต่อไปค่ะ มากันที่รายการที่สองค่ะ รายการที่สองนะคะ เป็นเหรียญโหเฮงนะคะ วาสนาดีมีเงินล้นหลามนะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่ รายการนี้นะคะ มาพร้อมกล่องเดิมจากวัดนะคะ หนูขออนุญาตเปิดแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ด้านหลังเหรียญนะคะพี่ สวยงดงามมากค่ะ ปิดให้ไว ปิดให้ทันกันนะคะ หนูมีเพียงอย่างละหนึ่งรายการเท่านั้นค่ะ สนใจองค์ไหนนะคะพี่ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกับหนูได้เลยนะคะ หนูใจดีคุยง่ายค่ะ พี่ๆเห็นลายเส้นไหมคะ ลายเส้นตรงตาหรือว่าตรงหน้าผากท่านนะคะ ลายเส้นเหรียญคมชัดค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะพี่ พี่ๆจะได้รับทั้งสองเหรียญแบบนี้นะคะ พิจารณาไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ พี่หนูลงกล้องสดให้ชมเลยนะคะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะพี่ รายการนี้แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะที่รายการที่สามค่ะ รายการที่สามองค์นี้เป็นพระปิดตานะคะ องค์ลงรักปิดทองนะคะพี่ รายการนี้แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ เป็นพระปิดตาองค์ลงรักนะคะ พี่ๆเห็นคราบไหมคะ องค์ลงรักสวยงดงามนะคะ จัดส่งฟรีนะคะพี่ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ราคานี้พร้อมส่งแล้วนะคะ หนูจัดส่งให้ฟรีนะคะ แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ คุณพี่ดูเลี่ยมกรอบนะคะ ปิดให้ไว ปิดให้ทันกันนะคะพี่ๆ แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะคะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ ต่อไปค่ะมากันที่รายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ พระสมเด็จองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะพี่ สวยงดงามมากค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวหนูเช็คให้สักครู่นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ พี่ๆดูคราบนะคะ เดี๋ยวหนูซูมให้ดูกันใกล้ๆนะคะ พี่ๆดูคราบผิวพระสมเด็จนะคะ คราบเก่าๆเดิมๆค่ะ มวลสารดั้งเดิมนะคะ ผิวสวยงดงามค่ะพี่ๆ หนูขอกระซิบเลยนะคะ ตาท่านใดไว้ย่อมได้ของดีนะคะ นี่นะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ รายการนี้แบ่งปันที่ ห้าร้อย บาทพร้อมส่งค่ะ ห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะคะ พี่ๆท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ มีเพียงอย่างละหนึ่งองค์เท่านั้นนะคะ ที่พี่ๆเห็นนะคะ รายการไหนปิดแล้วปิดเลยนะคะพี่ๆ ท่านใดโทรเข้ามาสอบถามก่อนมีสิทธิ์ก่อนค่ะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ อยู่กับช่องปัญญาพระบ้านนะคะ เป็นพระบ้านพระเก่าค่ะ ต่อไปนะคะมากันที่รายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพนะคะ อายุแปดสิบสองพรรษานะคะ ธรรมขันธ์นะคะ เหรียญพ่อเดิมนะคะ รายการนี้แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ งดงามมากค่ะพี่ๆ วัดหนองโพค่ะ หลวงพ่อเดิมนะคะ ต่อไปค่ะมากันที่รายการที่หกค่ะ รายการที่หกนะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ นี่ค่ะหลวงพ่อทวดนะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ รายการนี้แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนกันค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ด้านหน้านะคะ พี่ๆเหรียญเก่าเดิมนะคะ เป็นของพระอาหลวงปู่ทิมด้วยนะคะ แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ต่อไปค่ะมากันที่รายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดองค์นี้นะคะ เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆ รายการนี้แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ มาพร้อมเลี่ยมจับขอบนะคะ ตาท่านใดไวย่อมได้ของดีค่ะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามกันคนแรกนะคะ พร้อมปิดการขายให้ค่ะ คราบผิวเก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ๆ หนูลองกล้องให้ชมกันชัดๆเลยนะคะ ท่านใดโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาได้เลยนะคะ คราบผิวพระเก่าๆเดิมๆนะคะพี่มวลสารชัดเจนค่ะ ต่อไปนะคะมากันที่รายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดองค์นี้นะคะ มาพร้อมกล่องเก่าเดิมจากวัดนะคะ คุณพี่ดูสภาพกล่องนะคะ นี่ค่ะ ได้มาแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระบ้านเลยนะคะ พี่ๆ พี่ท่านใดไวย่อมได้ของดีนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีกทมนะคะพี่ เดี๋ยวมาชมด้านในกันนะคะ องค์นี้นะคะ คุณคุณพี่ดูผิวคราบนะคะ รายการนี้หนูแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ คุณพี่อาเห็นไหมคะ ตรงนี้จะ อาเขียนว่าวัดประดู่ฉิมพีนะคะ พี่ดูผิวคราบนะคะ สวยงดงามมากค่ะ รายการนี้แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ คราบ คราบเก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ๆ เดี๋ยวหนูให้ชมด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะพี่เขียนว่าหลวงปู่โต๊ะนะคะ แล้วก็เป็นยันนะนะคะ ด้านหลังเป็นยันนะนะคะ พี่ๆผิวคราบเก่าเดิมเลยนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ต่อไปนะคะมากันที่รายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้านะคะ เป็นหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันค่ะพี่ๆ เป็นวัดประดู่ชิมพีปลุกเสกนะคะ ปีสองห้าสามสี่นะคะ มาพร้อมกล่องเดิมจากวัดนะคะพี่ๆ พระบ้านเลยนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะพี่ รายการนี้แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ คราบผิวเก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ เห็นไหมคะ ผิวเก่าเดิมมวลสารดั้งเดิมนะคะ สวยงดงามมากค่ะ หนูลงกล้องให้ชมกันชัดๆเลยนะคะ พี่ๆเห็นไหมคะ สวยงดงามมากเลยนะคะ ให้ชมด้านหลังกันนะคะพี่ ด้านหลังเป็นยันนะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีค่ะ สภาพผิวพระเดิมๆเลยนะคะพี่ สวยงดงามมากค่ะ ไม่อยากให้พลาดกันนะคะพี่ ถ้าชอบถูกใจรายการไหนสายด่วนโทรเข้ามาได้เลยนะคะ แม่ค้าใจดีคุยง่ายค่ะ ต่อไปค่ะมากันที่รายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบนะคะ เป็นอุดมโภคทรัพย์นะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะ มาพร้อมกล่องเก่าเดิมค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ ด้านหลังเป็น หลวงปู่ทวดแบบนี้นะคะ ตัวอักษรอักขระชัดเจนนะคะ พิมพ์คมชัดค่ะ รายการนี้นะคะหนูแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนกันค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ สวยงดงามมากค่ะพี่ๆ สวยงดงามมากเลยนะคะ ลายเส้นอักขระชัดเจนนะคะพี่ๆ ได้รับทั้งสององค์แบบนี้นะคะ แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ลายเส้นอักขระชัดเจนนะคะ พี่ๆท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ปิดให้ไวปิดให้ทันกันนะคะ พี่ๆมีเพียงอย่างละหนึ่งองค์เท่านั้นนะคะ ที่พี่ๆเห็นนะคะ ถ้ารายการไหนยังอยู่นะคะ หนูพร้อมปิดการขายให้เลยค่ะพี่ๆ แต่ถ้ารายการไหนปิดแล้วนะคะ หนูก็ต้องเรียนคุณพี่ตามตรงนะคะ ว่ามีท่านก่อนหน้านี้รับบูชาไปเรียบร้อยแล้วค่ะ อย่างไรนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้นะคะพี่ๆ นี่นะคะ สนใจหลายองค์หลายรายการเดี๋ยวหนูให้ราคาเป็นพิเศษนะคะพี่จะได้เป็นลูกค้าประจำกันอีกค่ะ ฝากกดติดตามช่องปัญญาพระบ้านด้วยนะคะพี่ๆ จะได้ไม่พลาไม่พลาดพระบ้านสวยๆนะคะ ต่อไปค่ะมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆ มาพร้อมเลี่ยมกรอบสวยๆขึ้นคอได้เลยนะคะ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยค่ะ หนู มาพิจารณาไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะพี่ๆ นี่ค่ะดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ผิวพระสมเด็จนะคะ คราบเก่าๆเดิมๆนะคะพี่ สวยงดงามมากค่ะ ตาท่านใดไวย่อมได้ของดีนะคะ ผิวพระเก่าๆเดิมๆนะคะ พระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะ มาดูด้านหลังกันค่ะพี่ เตรียมกรอบแบบนี้นะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ คราบผิวเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ พี่ๆพี่เห็นไหมคะ หนูลงกล้องสดให้ชมเลยนะคะ สวยงดงามมากเลยนะคะ รายการนี้นะคะ คราบผิวพระผงเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ รายการนี้แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าหากกล้องสั่นไปนิดนึงนะคะพี่ๆ ต่อไปค่ะมาที่รายการที่สิบสองค่ะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นปิดตาเล็กค่ะพี่ๆ เป็นปิดตาหลวงหลวงปู่ทิมนะคะ ปิดตาเล็กนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาต สักครู่นะคะ ให้พี่ๆชมสักครู่นะคะ เป็นองค์เล็กนะคะพี่ๆ อยู่ในกล่องแบบนี้ให้เลยนะคะ หนูใส่กล่องแบบนี้ให้เลยนะคะ เป็นพระปิดตายันยุ่งหลวงปู่ทิมนะคะพี่ องค์ค่อนข้างเล็กนะคะ รายการนี้นะคะ หนูขออนุญาตแบ่งปันให้กับพี่ที่เข้ามารับชมเลยนะคะ ที่ อ่า สามร้อยบาทพร้อมส่งค่ะพี่ สามร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ องค์นี้นะคะ สามร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ พี่ๆท่านใดได้ไปนี่หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เป็นพระปิดตาพิมพ์เล็กนะคะ หลวงปู่ หลวงปู่ทิมนะคะ ต่อไปค่ะ มากันที่รายการที่สิบสามค่ะ รายการที่สิบสามเป็นพระสังกัจจายหลวงปู่โต๊ะนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบโบราณแบบนี้ค่ะ สวยห้อยขึ้นคอได้เลยนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะเขียนว่าวัดประดู่ฉิมพีค่ะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ ผิวพระคราบเก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ๆ หลวงปู่โต๊ะค่ะ ลายเส้นแตกตามธรรมชาตินะคะพี่ คราบผิวเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ รายการนี้แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ จัดส่งฟรีนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่ ต่อไปค่ะ มากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ รายการที่สิบสี่เป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำค่ะ รายการนี้แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทค่ะ แอบกระซิบนะคะ ตาพี่ท่านใดไวย่อมได้ของดีนะคะ เป็นพระบ้านนะคะ หนูแบ่งปันเช่าเหมามานะคะ แล้วก็นำมาแบ่งปันให้กับพี่ๆผ่านช่องปัญญาพระบ้านค่ะ รายการนี้แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทนะคะ อาจจะลงกล้องไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ พี่เพราะว่าอยู่ในเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ พอลดได้นิดหน่อยนะคะ พี่ๆลดได้นิดหน่อยนะคะ จะได้เป็นลูกค้าประจำกันค่ะ หลวงพ่อเงินอายุหกรอบนะคะ ด้านหลังตัวอักษรอักขระชัดเจนค่ะ ต่อไปนะคะ มากันที่รายการที่สิบห้าค่ะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณพระพุทธชินราชนะคะ รายการนี้หนูขออนุญาตเปิดแบ่งปันที่สามร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ เป็นเหรียญหล่อพระพุทธชินราชนะคะ อินโดจีนนะคะ พิษณุโลกนะคะ เหรียญหล่อโบราณนะคะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดชอบเช่าบูชานะคะ เก็บสะสมไว้ได้นะคะ พี่ๆ พี่ๆดูคราบผิวเก่าๆเดิมๆนะคะ หายากมากๆค่ะ ต่อไปค่ะ มากันที่รายการที่สิบหกค่ะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นหลวงพ่อน้อยนะคะ วัดศรีสาธรนะคะ หลวงพ่อน้อยนะคะ เป็นเหรียญคอน้ำเต้าหลวงพ่อน้อยนะคะ รายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทเท่ากันค่ะ สามร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ เหรียญคอน้ำเต้าหลวงพ่อน้อยนะคะ คุณพี่ดู ดูผิวนะคะ นี่นะคะผิวนะคะพี่ๆคราบเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ แบ่งปันให้กับพี่ที่เข้ามารับชมช่องปัญญาพระบ้านเลยนะคะ สวยงดงามมากค่ะ ต่อไปนะคะมากันที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่สิบเจ็ดเป็นเต่านะคะ พี่ๆเต่าหลวงพ่อหลิวนะคะ รุ่นสุขใจนะคะ เต่าพ่อหลิววัดไร่แตงทองนะคะ รุ่นสุขใจนะคะ พี่ๆรายการนี้แบ่งปันให้กับพี่สามร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ สามร้อยบาทพร้อมส่งนะคะพี่ๆ เต่าพ่อหลิวนะคะ ตัวอักษรอักขระชัดเจนค่ะ สวยงดงามมากค่ะ เต่าพ่อหลิวนะคะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ด้านหลังเป็นรอยจานเต็มองค์เลยนะคะ ตัวอักษรอักขระชัดเจนค่ะ ต่อไปนะคะ มากันที่รายการที่สิบแปดค่ะ ถ้าหากมีเสียงดังรบกวนนะคะ พี่ๆหนูต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีหนู ถ่ายจากบ้านเลยนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนไปบ้างนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญนะคะ เหรียญพ่อเดิมนะคะ พี่ๆอาจจะลงกล้องไม่ชัดนะคะ เพราะอยู่ในเลี่ยมเก่านะคะ รายการนี้นะคะ หนูขออนุญาตแบ่งปันให้กับพี่ๆเลยนะคะ ที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ พี่ๆห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ เหรียญเก่างดงามค่ะ อยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้นะคะ ได้มาบนหิ้งเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ต่อไปค่ะ มากันที่รายการที่ยี่สิบค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ พี่ๆรายการที่สิบเก้านะคะ แม่ค่ะพูดผิดเลยค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ มากันที่รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ รุ่นหนึ่งร้อยปีวัดช้างให้นะคะ อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีค่ะ มาพร้อมกล่องเก่าเดิมจากวัดนะคะ รายการนี้แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ นะคะ ด้านหลังนะคะ พี่ๆจะได้รับทั้งสองเหรียญแบบนี้นะคะ พี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ หรือว่าพี่ๆเห็นทางคลิปวิดีโอแล้วนะคะ ถ้าเห็นแล้วชอบถูกใจนะคะ ก็โทรสายด่วนได้ค่ะ หรือว่าจะแอดไลน์นะคะ เพราะว่าในคลิปวิดีโอก็จะชัดมากๆแล้วค่ะพี่ๆ เดี๋ยวให้ชมด้านในกันสักครู่นะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ นี่ค่ะพี่ๆ พี่ๆเห็นลายเส้นไหมคะ ลายเส้นตรงหน้าผากพ่อทวดนะคะ ลายเส้นตรงหน้าผากท่านนะคะ หรือจะเป็นตรงตานะคะ ตรงจีวรนะคะ ลายเส้นงดงามพิมพ์คมชัดค่ะ ทั้งสองเหรียญเลยนะคะ พ่อทวดวัดช้างให้นะคะ สวยงดงามมากค่ะพี่ๆ แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ปิดให้ไวปิดให้ทันกันนะคะพี่ ต่อไปค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบค่ะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่ๆ วันนี้หนูได้มาเพียงแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้นนะคะ เหรียญนี้หนูขออนุญาตเปิดแบ่งปันที่สามร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ สามร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะพี่ๆ พี่ๆท่านใดได้ไปนะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นเหรียญเกี้ยงนะคะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ต่อไปค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นเขี้ยวเสือนะคะ พี่ๆเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะ มีรอยจานนะคะ พี่ๆเห็นรอยจานไหมคะ เป็นเขี้ยวเสือเลี่ยมจับกระเช้านะคะ รายการนี้แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ พี่ๆ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะ พร้อมเลี่ยมจับกระเช้าค่ะ สวยงดงามมากค่ะ ต่อไปนะคะ มากันที่รายการที่ยี่สิบสองค่ะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ เป็นเม็ดแตงหลวงพ่อทวดนะคะ เป็นเม็ดเล็กนะคะ นี่ค่ะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เป็นเม็ดเล็กนะคะ รายการนี้หนูขออนุญาตเปิดแบ่งปันที่สามร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ สามร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ พี่ๆ เป็นเม็ดแตงนะคะ ปิดให้ไว ปิดให้ทันกันนะคะ ต่อไปค่ะ มากันที่รายการที่ยี่สิบสามค่ะ รายการที่ยี่สิบสามองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา วัดบาง บางคลานนะคะ พี่ๆ บางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะ รายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ สามร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ พี่ๆ สวยงดงามมากค่ะ รายการนี้นะคะ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ สามร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมช่องปัญญาพระบ้านนะคะถ้าหากดูแล้วชอบถูกใจรายการไหนนะคะที่แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะคะหนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนค่ะสายด่วนนะคะโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ค่ะโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะพี่ๆฝากติดตามช่องปัญญาพระบ้านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ